เอาตังค์มากันหมดนะวันเนี้ย
เอามา
เอามาเท่าไหร่ ฮะ 20 ปกติได้เท่าไหร่ ปกติทุกวันได้เท่าไหร่ 30 แล้วทำไมวันนี้เหลือแค่ 20 ฮะ เอา <laughs> เพราะ บอกสิ บอกท่านผู้ชมหน่อยดิว่าเป็นเพราะอะไร
กินข้าวช้า
เหตุผลเพราะคุณพ่อทำโทษตัดค่าขนม กินข้าวช้า ใช่ไหม
ใช่
อันนี้ก็เหมือนกันใช่ไหม แล้วจะให้กินให้มันไวกว่านี้ไหม ต่อไป ต่อไปจะกินให้มันไวกว่านี้ไหม จะกินให้มันไวกว่านี้ไหม อ้าว ตอบ ไวไหม จะเปลี่ยนไหมนิสัย อันนี้นะ กี่โมงแล้ว อ่ะ ไปเข้าโรงเรียน เนาะ นี่แหละ มันก็โดนกันหมดทั้งหมดสี่คนแล้วครับ แต่ว่าวันนี้มาสอง พี่เขาไม่สบาย ไม่ใช่พี่หรอก อันนาน่ะไม่สบาย ไอ้คนเล็กก็คุณครูไปรับปริญญา หยุดอนุบาล อ่ะ นี่สายแล้ว บ๊ายบาย ไป
บ๊ายบาย
ไป โฟกัส โฟกัส บาย บายค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาสองคน ดู ไปแล้วทุกคน ไป